สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ กับบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นนะครับโดนโดนเทือมาพ้อกันนะครับ มื้อนี้นะครับ อยู่ในโรงเห็ดครับในโรงเห็ดเฮา มื้อนี้บ่าวแจ็คสิพามาเฮ็ด ทำสาวก้อนเห็ดนะครับ วิธีทำสาวก้อนเห็ดนะครับ ก็คือมันออกไปแล้วหน้าแรกเนาะหน้าแรกแล้วก็สารอาหารมันก็จะเริ่มลดลง ก้อนมันก็จะเป็นหลวมๆนะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งวิธีการทำสาวมันทำแบบใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เริ่มจากก้อนนี้เลยนะครับ นี่ อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายครับ มีเชือกครับ เป็นเชือกฟางหรือเชือกอิหยังใดที่ใส่มัดได้นะครับนี่ครับ ก่อนเฮาก็เอาลงมาแล้ว นี่เฮากระแทกนิดนึงครับ สังเกตว่า ก้อนที่มันออกไปแล้วหน้าหนึ่งหรือว่าหน้าสอง มันจะเป็นหลวมๆนะครับเป็นเบาๆหลวมๆมันจะบ่แน่นคือเก่า กระแทก แทกลงไป เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ว่าเรารู้สึกว่ามันแน่นๆตึงๆนิดนิดหน่อยนะครับ บ่ต้องแน่นหลาย เราเอาเชือกมามัด อ่ะนี่ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ แน่นขึ้นนะครับนี่ เป็นแน่นขึ้นจะเฮ็ดให้ เห็ด ออกดีกว่าเก่านะครับ เดี๋ยวก็ทดลองเบิ่งนะครับ ทดลองเบิ่งว่ามันจะออกดีบ่ เดี๋ยวจะสิแขนอันนี้ มาเดี๋ยว อ่ะก่อนนี้ครับ เรารู้สึกว่ามันหลวมๆเนี่ย เราก็มาเฮ็ดมันนะครับ บางก้อน <coughs> บางก้อนออกหน้าแรกไปแล้ว มันก็ยังแน่นๆอยู่เราก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ได้นะครับ เราก็เฮ็ดสำหรับที่ก้อนที่มัน หลวมๆเนาะ แทกลงจักหน่อย เป็นการกระตุ้น เชื้อเห็ดนะครับ เชือกมามัด รู้สึกว่ามันแน่นก็เชือกมามัดนะครับ เอาก้อนนี้แน่นดีครับก้อนนี้ ก็จะกลายก้อนกลายเป็นก้อนสั่นลงกว่าเก่านะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าหน้าสองแล้วครับ เอาแขวนไว้ก่อน นี่แหละครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับบ่าวแจ็คก็มาเฮ็ดให้เบิ่งจักสองก้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวที่เหลือบ่าวแจ็คก็สิไล่เฮ็ดไปทุกก้อนทุกก้อนแล้วครับ ก้อนไหนที่มันหลวมๆนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ ทำสาวก้อนเห็ดนะครับก้อนเห็ดของเราเป็นก้อนขนาดห้ากิโลนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น ก้อนน้อยนะครับก้อนน้อยหนึ่งกิโลที่พวกเราอบรม ไปอบรมการทำก้อนเห็ดนะครับ นี่ครับเป็น อันนี้จากขี้เลื่อยครับ อันนี้บ่ม ก็ว่าจะบ่มอีกจักน้อยนึงให้เชื้อมันเต็มๆกว่านี้อีกจักน้อยก็เดี๋ยวจังสิเปิดนะครับ ก็มาไว้ในโรงเรือนเฮากันแหละครับ เดี๋ยวก็สิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน ออกดอกดีบ่นะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวอันนี้ว่าจะก็สิจัดเรียงขึ้นหันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หน้าสองแล้วมั้งครับเนี่ยตัวนี้ กระดอกยังงามอยู่นะครับ ดอกยังงามอยู่ เป็นก้อนน้อย ครับมื้อนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมา บอกให้หลายๆคนนะครับ คนที่เพิ่นเก่งแล้วอ่ะคนก็อาจจะรู้ รู้แล้วนะครับแต่สำหรับอันนี้ก็ให้สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ยังบ่ทันได้ รู้นะครับก็ลอง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับว่าจะได้ผลแบบใดเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวแจ็คก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ นี่ครับลองเฮ็ดของเฮา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าบ่าวแจ็คสิมีพาไปเบิ่งอิหยังไปเฮ็ดอิหยังอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ